ขอเจริญพรออกตนญาติโยม มื้อนี้ก็ได้มา วัดพระธาตุจันลายเนาะ ได้มากราบ สักการะวัดพระธาตุจันลายซึ่งช่วงนี้ก็กำลัง จะฮอดมื้อบุญของวัดพระธาตุจันลายเฮาก็ได้ มาจากบ้าน บึงบ้านหยังก็ฮะ เฮามาจากบ้านหยังกิน
บ้านตลาด
บ่
บ้านปะใหญ่
เออมาแต่บ้านปะใหญ่ อ่าได้มาจากบ้านปะใหญ่แล้วก็จะได้เข้ามาสักการะ บูชาวัดพระธาตุจันลาย อาฉะนั้นแล้วเราไปเบิ่งบริเวณวัดเลยว่าเป็นจั่งใดเนาะ อันนี้ก็คือบริเวณวัด อืมที่ เพิ่นได้สร้างสาพัฒนามาหลายเติบ ได้ปูซีมังเต็มไปเลยเต็มเดินวัด อ่า แล้วก็นี่ก็บริเวณเดินวัดเดินว่าปลูกต้นหมอกต้นไม้อย่างสวยงามได้ประดับประดา ให้วัดสวยงามนี่คือพระธาตุจันลายที่เราจะได้เข้าไปกราบกัน เนาะ อันนี้ก็
ก็อย่าไปขั้นนะย่าเด้อ
เออบ่เป็นหยังอันนี้ก็ไม่ออกเพิ่นเนาะได้พากันเฮ็ด
โดกเลยไม่ออกเลย
ขันมักเบง ไว้บูชาอยู่ใน
ครับพอ
อ่าทางในเนาะแม่เนาะเออ
โดยครับพอจันไล่
ของพอจันลายเพิ่นเอาไว้บูชาผู้ใดมาก็นี่แหละตามกำลังศรัทธาเพิ่นว่าซั่นอืมตามกำลังศรัทธา
ตามศรัทธาปัจจุปัจจัย
ตามปัจจุปัจจัยก็ป้อนใส่บาตรก็เอาขันมักเบงแล้วก็
โดย
ขันห้าบ่แม่ เออขันห้ากินเดี๋ยวอาตมาก็สิได้
โดย
บูชานำเพิ่นไป
โดยบูชาพระพอจำได้ศักดิ์สิทธิ์
สักการะ อ่า เพื่อให้ความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตของเฮาเนาะโยมแม่เนาะ
โดยขนอย
เอออาสู่อาสิไปกราบเพิ่นบ่ได้มาดนละ เออจะได้ก็ได้
นี่เอาตัวปีตัวนั้นมันเอาตัวไม้ปีเป้าเอาตัวไม้นี่ นี่นี่เจ้าก็เฮ็ดไม้นี่นี่เออ นี่นี่นี่คู่นี่
แม่น
นี่ อันมันต่ำมันสูง
อืม
นี่นะเป้านี่คู่นี้
เออคุณน่ะกูงามๆเกิดศาสนาจะได้งามๆเนี่ย
โดยงาม
<laughs> งามทั้งผู้ให้และผู้เฮ็ดเด้อ
อาใส่กัน
เออ
บ่งามก็ยาแต่อยู่ดีไม่แห้งไงเออ
แม่นอยู่อย่าเจ็บอย่าไข้เนาะ
โดย
สุขภาพแข็งแรง คุมื้อนี้สุขภาพเลยสำคัญกว่าอืม
เคยมาอยู่บ่เนี่ย
อันนี้ก็คือทางในเนาะทางในจันลาย ขออนุญาตเด้อโยมพ่อเออ ขออนุญาตถ่าย เนาะอันนี้คือทางในบริเวณโอ้เย็นสบายแท้พอ เย็นเย็นเย็น นี่คือทางในโอ้งามงามงาม ผู้ใดบ่เคยมาก็ขอนี่ เนาะ สถานนี้เนาะ เราได้มา มาสักการะบูชาตามความเชื่อของบุคคล อันนี้ก็บ่ได้ให้เชื่อตามอันนั้น แต่ว่าให้ความเคารพสถานที่ เราก็ถือประเพณีมาจั่งซี้เนาะ ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็สิมีบุญประมาณวันที่ยี่สิบแปดเนาะ วันที่ยี่สิบแปดเป็นบุญของวัดพระธาตุจันลาย เป็นบุญประจำปีของไทย เนาะ ก็เรียนเชิญเจริญพร ผู้ใดกำลังอันนั้นสามารถมาร่วมบุญได้ ขอเจริญพร